ครับสวัสดีครับ เออคือผมนายแดงเนาในนะครับเกิดวันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก รวมอายุแล้วก็ประมาณหกสิบแปด หกสิบเก้าปีนะครับ เออส่วนเรื่องบ้านเรามายังไงนั้นนะครับเดิมทีแล้วเราออกมาจากบ้านหนอง บ้านหนองนี่เป็นบ้านแม่นะครับเป็นบ้านแม่หมายถึงว่าชุมชนอยู่แห่งนี้เนี่ยบ้านภูเขาทองเราเนี่ยออกมาจะ ย้ายออกมาจากบ้านหนองมาตั้งหมู่บ้านแห่งนี้ นะครับเดิมทีมันชื่อว่าบ้านน้อยเตาปูน พอต่อมามีการเลือกตั้งผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่สุพิษคำทองเป็นผู้ใหญ่คนแรกของหมู่บ้านภูเขาทองของเรา และทีนี้ก็เลยมาประชุมชาวบ้านว่าเราจะเปลี่ยนชื่อหมู่บ้านใหม่จะเอาหมู่บ้านอะไร ทางผู้ใหญ่ก็เลยถามชาวบ้านว่าจะจะตั้งชื่อหมู่บ้านเราเนี่ยเอาบ้านชื่อว่าอะไร อีกนายนายสุขสาราสุตาเดี๋ยวนี้ท่านเสียชีวิตแล้วท่านก็เลยเสนอว่าเอาหมู่บ้านภูเขาทอง น่าจะเหมาะสมเพราะว่าภูเรามันก็มีทองอยู่แล้วเป็นต้นแบบ ดังนั้นชาวบ้านก็เลยเห็นด้วยว่าเอาหมู่บ้านภูเอาชื่อบ้านภูเขาทองนี้เป็นชื่อหมู่บ้านมาตั้งแต่นั้นนะครับ แล้วชุมชนแห่งนี้ ซึ่งอพยพมาจากบ้านหนองนั้นซึ่งพศลุงจำไม่ได้แล้วนะมันก็นาน ออกมามีมีนายสุขคนแรกนะครับมาตั้งบ้านแห่งนี้ แล้วก็ต่อมาก็มีลูกมีหลาน ย้ายตามออกมาเรื่อยๆนะครับจนถึงปัจจุบัน และส่วนเหมืองทองแดงโบราณนั้น เดิมทีมันมัน มันเป็นภูเขาดินไม่มีต้นไม้ขึ้นนะครับ แต่ดังนั้นการขุดเหมืองตรงนี้เนี่ยก่อนจะเรียกว่าเหมืองทองแดงเนี่ยมัน โอ้ลืม เอ่อเว้าภาษาเฮา มันยาม <laughs> อาจารย์เออครับมันจะเป็นภูดิน และทีนี้การขุด เหมืองเออการขุดแร่เนี่ยครับมันจะขุดมาด้วย สามยุค สามสมัยสมัยแรกเขาจะใช้ หินแม่น้ำนะครับเป็นเครื่องมือ หินแม่น้ำนี่เอามาจากไส หินแม่น้ำนี่นำขึ้นมาจากน้ำโขง นะครับมันเป็นหินก้อนกลมๆมันเกลี้ยงมันมันมืน นะครับมาเป็นเครื่องมือการขุด ตรงนี้ขุดเหมืองตรงนี้นะครับเขาชี้ขุดแต่เขาเขาไม่ได้ใช้จอบใช้เสียม นะครับสมัยนั้นไม่มีเครื่องมือพวกนี้ เขาใช้หินทุบลงมาทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยนะครับ พอหมดยุคหิน พอได้แร่แล้วส่วนหนึ่งแล้ว เขาสิน้ำแร่ซุ้มนี่นะครับเดินเท้า ไป เขาเรียกว่าสมัยนี้เขาเอิ้นว่ากองทัพมดนะครับใส่เป้ใส่หาบใส่สะพายเดินเท้าไปบ้านโคกคอนจังหวัดอุดรธานีเขา นะครับไปพักอยู่นั่น จากบ้านโคกคอน สิน้ำแร่พวกนี้ เดินเท้าไปที่บ้านเชียงอุดร บ้านเชียงนี้เป็นบ้านโบราณที่สุดนะครับ ห้าถึงหกพัน ปีมาแล้ว ซึ่งบัดนี้บ้านบ้านเชียงเนี่ยมันเป็นบ้านช่างเป็นบ้านซาง ขั้นที่เปรียบเสมือนปัจจุบันนี้ก็คือบ้านตีเล็กตีมีดตีผ้าตีเกลียวอย่างนี้นะนะครับพวกคนโบราณชุมนี้กับน้ำแร่ชุมนี้ ไปโคกคอนไปบ้านเชียง ไปให้ช่างซุ้มโบราณท่านตีซิวตีสกัดตีเครื่องมือ ครับในเมื่อเสร็จแล้วก็นำกลับมา ก็มาขุดเป็นเป็นยุคที่สองยุคที่สองนี้จะใช้เป็นสำริดแร่ชุมนี้เอาไปหล่อเป็นสำริดเครื่องมือสำริดนะครับเป็น เป็นสกัดเป็นซิวเป็นอะไรนะมาเจาะถ้ำเนี่ย <coughs> ไอ ช่วงสำริดเนี่ยก็ก็นาน จากนั้นสำริดเนี่ยมันไม่แข็งพอที่จะเจาะหินได้ ก็เลย มันมีอีก แหล่งหนึ่งเป็นแบบเป็นแหล่งแร่เหล็ก จากสำริดนี้แล้วก็เป็นแร่เหล็ก แล้วก็ได้แร่เหล็กแล้วก็นำไปที่เดิมพักที่บ้านโคกคอนแล้วก็เดินบ้านเชียงเหมือนเดิม <coughs> จากนั้น ก็ไปตีให้สร้างให้เอาแร่ทุกนี้หล่อหลอมเป็นสกัดเป็นสิวเป็นค้อนเป็นอะไรเครื่องมือ มาขุด ยุคหนึ่งยุคหิน ยุคที่สองยุคสำริด ยุคที่สามเนี่ยเป็นยุคเหล็กและทีนี้นะครับ เป็นยุคเหล็กก็มาขุดมาเจาะ หาแร่ทองคำ เหมืองเขาเนี่ยมันจะมีสามท้อง ทองคำ ทองแดง <coughs> แล้วก็ทองเหลือง นะครับอยู่ใน ในเหมืองตัวนี้เนี่ย ข้อมูลนี้ได้มาจากท่านอาจารย์ อาจารย์อะไรกรมศิลปากร ที่เก้าขอนแก่น กับท่านได้มา สำรวจ มาเจาะมาดูมาวิเคราะห์ต่างๆแล้วท่านก็เลยบอกผมว่า <coughs> ให้ลุงแดง เล่าประวัติเหมืองเนี่ยจากที่ผมเล่าให้ลุงแดงฟังเนี่ยอย่างเดียวลุงแดงอย่าอย่าออกนอกลู่อย่าออกนอกกรอบอย่าเสริมอย่าแต่งใส่ เพราะถ้าลุงแดงเสริมใส่เรื่อยใส่เนี่ยมันจะข้อมูลมันจะคลาดเคลื่อนท่านอาจารย์บอกไว้อย่างนี้ ดังนั้น อาจารย์อะไรเนาะผมก็ลืมแล้วเนี่ย นะครับท่านก็เลยสั่งไว้ ว่าเวลามีนักท่องเที่ยวมาดู <coughs> อยากรู้ข้อมูลอะไรต่างๆเกี่ยวกับเหมืองตรงนี้ ให้ลุงแดง เป็นคนเล่า ท่านมอบหมายให้ผมเป็นคนคนเล่าเรื่องประวัติตรงนี้ นะครับ เอ่อจากนั้นก็ จากที่ขุดเหมืองเรียบร้อยแล้วได้ทองได้อะไรเรียบร้อยแล้วเหมืองตัวนี้ก็หยุด นะครับหยุดจากการขุดค้น <coughs> คนโบราณพวกนั้น ผมไม่แน่ใจท่านอาจารย์ก็ไม่ได้ กล่าวไว้ว่าเขามาปีพศเท่าไหร่นะครับ ก็ก็มีทั้งผู้หญิงและผู้ชายและก็เด็กนั่นแหละมาช่วยกันขุดช่วยกันหาทอง ก็ก็ได้นะครับมันจะมี ส่วนมาก คนโบราณพวกนั้นเขาต้องการ ทองคำ อย่างเดียว นะครับแต่ส่วนมากมันจะมีแต่ทองแดงเยอะกว่า ทองแดงจะเยอะกว่าทองคำ แล้วทองคำก็จะน้อยกว่า ทองเหลืองนะครับที่ที่เหนืองเราจะมีทองแดงเยอะทองเหลืองเยอะทองคำก็จะน้อยอยู่ในอันดับที่สาม ทองแดงอันดับหนึ่ง ทองเหลืองอันดับสองทองคำที่อันดับสามนะครับ ก็ คร่าวๆก็ก็มีแค่นี้อาจารย์